สวัสดีครับ ผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ แล้วก็โจโจ้นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ ผมจะมาสอนเล่นเกมปาร์ตี้เกมนี้นะครับ Herd Mentality ในเกมนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นเกมปาร์ตี้นะครับ มันก็จะมี topic มาให้ แล้วเราก็ต้องพยายามออกความเห็นนะครับ ตอบคำตอบนะ แล้วก็ตอบให้มันเป็นในทางเดียวกัน เพราะว่า herd เนี่ยแปลว่าฝูงนะ เราต้องการที่อยู่เป็นฝูงเดียวกัน ใครที่ออกนอกแถวนะครับ เป็นแกะดำหรือว่าเป็นวัวดำเนี่ย ก็จะต้องถูกลงโทษนะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันได้เลยครับผม มาดูกันครับสำหรับเกมนี้นะครับ Herd Mentality นะครับ นี่ให้ดู rulebook ก่อนนะครับ เขาบอกว่าเวลา set up เนี่ยง่ายมากนะครับ แค่ล้อมรั้วให้เจ้าน้องวัวตัวนี้นะครับ อยู่ตรงกลางก็พอนะ แล้วก็ใส่พวกโทเค็นคะแนนไว้นะครับ มันจะมีโทเค็นคะแนนหนึ่งกับสามคะแนนนะครับ แล้วก็จะมีตัวของโจทย์คำถามนะครับ ปึกหนึ่งนะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น notepad นะครับ ก็ฉีกกระดาษให้ทุกคนก็ได้นะ เล่นกันกี่คน สามคน สี่คนนะ มันเล่นกันได้หลายคนมากนะครับ แล้วก็แบ่งกันไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเขียนคำตอบกันนะครับ การที่เราจะเล่นเกมนี้นะครับ aim ของมันนะครับ ก็คือเป้าหมายของมันเนี่ยง่ายมากนะครับ เราต้องการจะแบ่งเราต้องการจะอยู่เป็นทีมนะครับ ซึ่งเวลาเราเขียนคำตอบเนี่ย เราอยากจะเขียนคำตอบให้เหมือนกับเพื่อนนะครับ ไม่อยากจะเป็นคนที่ถูกทิ้งนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บสะสมคะแนนได้ครบ แปด คะแนนเมื่อไหร่เราก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าโจทย์เป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นตาแรกนะ สมมติเราแจกกระดาษให้ทุกคนใช่ไหมครับ แล้วเราก็เปิดเข้ามาปั๊บ สมมติเราเล่นสี่คนแล้วกัน โจทย์ข้อแรกบอกว่า อ่ะอะไรที่เป็นนิสัยที่แย่ที่สุดนะครับ ระหว่างชอบแคะขี้มูก หรือว่าเวลากินข้าวแล้วกินแจ๊บๆเสียงดัง หรือว่าชอบกัดเล็บนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็น multiple choice นะครับ ก็เหมือนกับ A B C ให้เลือกว่าเป็นอะไร ทีนี้ทุกคนก็จะเขียนคำตอบนะครับ อย่างเช่นเล่นสี่คนใช่ไหม ก็จะเขียนแบบทุกคนอาจจะตอบเป็น A A A แล้วมีคนหนึ่งเนี่ยตอบว่า B นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่ตอบว่า B ก็จะไม่ได้คะแนนครับ เขาก็จะได้วัวไป อ่า ส่วนทุกคนที่ตอบเป็น A เหมือนกันหมด เพราะว่าเราเป็นทีมไง เราเราตอบเป็นฝูงเดียวกัน เราก็จะได้คนละหนึ่งคะแนนครับ ก็แจกคะแนนให้ทุกคน ปึ๊บ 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 แจกคะแนนไป ก็จะจบรอบแรกแล้ว แค่นี้เองนะครับ ส่วนเจ้าวัวเนี่ยโดนเราได้อะไรนะครับ อ่า วัวเนี่ยเวลาจะโดนก็คือโดนเมื่อเราตอบแบบว่าเป็นแกะดำตอบคนเดียวโดดๆมาเลยนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเก็บครบแปดคะแนนเนี่ย คือไอ้วัวเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะมีโดนวัวไปนะครับเขายังเก็บคะแนนได้นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเก็บครบแปดคะแนนแล้วเขามีวัวอยู่ เขาจะชนะเกมไม่ได้ครับเขาต้องเอาวัวออกไปจากตัวเขาให้ได้นะครับ โดยรอให้คนอื่นเนี่ยตอบเป็นแกะดำนะครับ ทีนี้มาดู อ่าใน rulebook ดีกว่าเขาน่าจะช่วยได้นิดหน่อยนะ ให้เราเข้าใจว่าเวลาแบ่งการให้คะแนนเนี่ยแบ่งยังไงนะครับเขาบอกว่าอันดับแรกคือ clear majority นะคือ สมมติเล่น สี่ คนใช่ไหมแล้ว สาม คนตอบเหมือนกัน หนึ่ง คนตอบไม่เหมือนอย่างเงี้ยคือชัดเจนเลยว่าไอคนที่ตอบไม่เหมือนเนี่ยโดนวัว แล้ว สาม คนได้คนละ หนึ่ง คะแนนนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า มีเล่น สี่ คนนะ สอง คนตอบเหมือนกัน แล้วก็มี หนึ่ง คนไม่เหมือน หนึ่ง คนไม่เหมือนนะครับ แต่ว่าอ่าสองคนเนี้ยก็จะถือว่าเป็น majority นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มใหญ่สุดก็จะได้คะแนน ส่วนในคนที่ตอบเป็น ยี่สิบ กับ ห้าสิบ เนี่ยก็จะไม่โดนวัวแต่ไม่ได้คะแนนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือบางทีถ้าเราเล่นกันแล้วมันเป็นเลขคู่เล่นแบบว่า สี่ คน หก คน แปด คนอย่างเงี้ย แล้วคำตอบมันแบ่งออกมาครึ่งๆพอดีเลยนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือ ไม่มีใครได้วัว ไม่มีใครเสียวัว ไม่มีใครได้คะแนนอะไรทั้งนั้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครได้ แปด คะแนนก่อนก็เป็นผู้ชนะนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดได้ แปด คะแนนพร้อมกันเนี่ยเราก็เล่นให้ถึง เก้า คะแนนนะครับ ใครครบ เก้า คะแนนก่อนก็ก็เป็นผู้ชนะหรือว่าถ้ายังทายอีกก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ บวกไปทีละคะแนนทีละคะแนนไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผม ซึ่งเห็นไหมวิธีการเล่นง่ายมากครับ rulebook แม่งมีแค่สองหน้า <laughs> หน้าหลังเป็นเป็นวิธีการประกอบ <laughs> ประกอบรั้วนะครับ ก็เป็นเกมปาร์ตี้เล่นง่าย ๆนะครับ เวลาตอบคำถามก็พยายามตอบให้เหมือนเพื่อนนะเอาง่ายๆนะครับ ทีนี้มาดูกันสัก ห้าหกใบดีกว่านะ ว่ามีโจทย์อะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนุกนะ อ่ะ อันนี้นะครับ What is the best way to cook an egg นะครับ ซึ่งอ่าแปลเป็นไทยก็คือว่าวิธีการอ่าทำอาหารกับไข่เนี่ย เวลาวิธีการปรุงไข่เนี่ย อันไหนที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นเป็นคนไทยใช่ไหมเราก็จะตอบว่าเป็นแบบไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋นอะไรอย่างนี้นะ คือถ้าเป็นแบบว่าฝรั่งหรือออสซี่เขาจะแบบว่า sunny side down sunny side up อ่า hard boil อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งอันนี้ก็อ่าเป็นตัวอย่างนะครับอ่าอันนี้ มีอ๋อแล้วเราก็ไอโจทย์เนี่ยมันมี สองหน้านะลืมบอกไป คือบางทีเราเล่นแบบง่ายๆก็ได้นะ บางทีเราอ่านโจทย์ข้อด้านหนึ่งแล้วเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนด้านได้ อย่างเช่นเนี่ยบอกว่า what's uh, the worst day of the working week นะครับ ก็คือวันไหนเป็นวันที่แย่ที่สุดนะครับในวันจันทร์ถึงศุกร์ ซึ่งบางคนก็จะตอบเป็นวันจันทร์ เพราะว่าแบบเฮ้ยวันจันทร์เป็นวันเริ่มต้นงานเราไม่อยากไปรถติดอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาหรือบางคนก็บอกว่าวันพุธเพราะวันพุธก็คือแบบรู้สึกว่ายังครึ่งทางอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าอ่ะถ้าเราไม่ชอบคำถามนี้นะ เราเปลี่ยนไปอีกอีกโจทย์หนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้บอกว่า what what is the worst place to for a tattoo นะครับ ก็คือ ที่ไหนบนร่างกายที่แบบแม่งแย่ที่สุดเลยที่จะมีรอยสักนะครับ บางคนก็จะบอกว่า อ่า สักหน้าผากอะไรเงี้ยสัก ไม่รู้ดิ สักข้อศอก <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าไหน คือยังไงแต่ว่าพยายามตอบให้เหมือนเพื่อนนะครับ อ่า แล้วก็มีอ่าอันนี้บอกว่า what is the greatest kitchen utensil นะครับ คืออุปกรณ์เครื่องครัวไหนที่แบบว่าเจ๋งที่สุดที่เราชอบนะ อ่า อันนี้เขาบอกว่า skim semi skim นะครับ full fat or dairy free milk นะครับ ชอบนมแบบไหน นมแบบ skim milk หรือว่าชอบแบบอ่า full fat หรือว่าแบบว่า dairy free นะครับ อะไรประมาณนี้ อ่า แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าเออเกมเนี้ยมันเป็นอเมริกันนะ มันเป็นแบบ ยู เอส เกม เพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมมันจะถามว่า which ยู เอส president would you most like to meet คืออ่าประธานาธิบดีของ ยู เอส คนไหนที่คุณอยากจะเจอมากที่สุดนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะตอบว่าเจอกับโดนัลด์เจทรัมป์นะครับ แต่ว่าเจอแล้วเพื่อทำอะไรกับเขาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ What's the best pizza topping นะ อ่า นี่คือคุณชอบท็อปปิ้งอะไรที่สุดนะครับ บนหน้าพิซซ่านะ ก็อย่างนี้ก็ก็เจ๋งนะ อ่า What is the best ที วี streaming service นะครับ อ่า คุณชอบ streaming service อันไหนที่สุดนะ คุณจะตอบว่าแบบ Netflix Disney นะ จริงๆมันมันเป็น opinion นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ตอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าคุณต้องพยายามตามฝูงชนนะครับ เขาตอบอะไรคุณก็ตอบตามนั้นนะครับ เนี่ยมันก็จะมี โอ้โห โจทย์เยอะมากนะครับ อันนี้คือหยิบมาจากครึ่งหนึ่งของกล่องนะ อ่า the best Christmas movie นะครับ หนังคริสต์มาสที่คุณชอบที่สุดคือเรื่องอะไรนะ บางคนก็จะตอบแบบ Die Hard บางคนก็ตอบ Home Alone อะไรอย่างนี้นะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ Name a part of a cow's body นะ อาจจะเป็นแบบขาวัว ขาวัว ใช่ไหมภาษาไทยเขาเรียกว่าขาอะไรนะ ไอ้คากิมันเป็นขาหมู อ่าโอเค ขาวัว <laughs> ขาวัว หัววัว หางวัว อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีความเสี่ยงดวงนะ แต่ว่าหลักๆก็อ่านใจเพื่อนแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไง นี่ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ name a tool on a Swiss Army knife นะครับ บอกเครื่องมือมาเครื่องมือหนึ่งที่อยู่ใน Swiss Army Knife นะครับ ไอ้มีดพกอะ่ะ ที่มันมีหลาย ๆ อันนะครับ ที่มันเปิดพับได้หลาย ๆ อันอย่างเงี้ย What's the best type of biscuit นะครับ biscuit อันไหนที่คุณชอบที่สุดก็อ่ะเอาไปลองเล่นกันดูนะครับ เกมนี้นะครับที่ผมชอบมาก ๆ เนี่ย นอกจากตัวของเกมเองนะครับ ตัวของกล่องด้วยนะ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเหมือนผ้าแบบเขาเรียกผ้าผ้าสักหลาดหรือเปล่า เหมือนโต๊ะสนุกอะนะครับ มันจะมีความ จับแล้วมันรู้สึกดีนะครับ แล้วก็ตัวของเกมเองเนี่ยมันไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยนะครับ แต่เหมาะกับการเล่นเป็นเกมปาร์ตี้หรือว่าในวง Drink Drunk Dunk อย่างเงี้ยคุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ ใครชอบเกมนี้หรือว่ามีเกมนี้แล้วที่บ้านก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะ เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ